ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้มาพ้อกันกับจ๊ะโอ๋ตะลุยเกษตรนะคะ ค่ะมื้อนี้จะพาเฮ็ดส้มผักนะคะ จากกระหล่ำปลีนะคะ จากสวนนะคะ สดๆค่ะ ค่ะเราก็ได้เก็บกระหล่ำมาแล้วนะคะก็แกะเปลือกที่มันแก่ๆออกค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ ค่ะเราแกะออกแล้วนะคะ แกะออกจากกัน แล้วเอาไปล้างค่ะ ล้างหอมนะคะ พอดีเป็นหอมที่ปลูกไว้นะคะ ไม่ได้ซื้อที่ตลาด ล้างค่ะ แล้วก็แกะตรงนี้ออกนะคะ ให้มันออกจากกันนะคะ ล้างให้สะอาดสะอาด
เตรียมขยำนะคะ ขั้นตอนก็ใส่เกลือค่ะ นี่นะคะโรยลงไปเลยค่ะ ตัดใบหอมใส่ด้วยนะคะ
ใส่เกลือเพิ่มนะ
ขยำขยำไปเรื่อยๆนะคะ เป็นวิธีง่ายๆนะคะ ผักปลอดสารพิษปลูกเองนะคะ บ่ต้องคิดยากนะคะ กินได้สบายๆ บ่ต้องกังวลเลยค่ะ ปลอดสารแน่นอน ซื้อพันธุ์มันมาปลูกที่ตลาดนะคะ ซื้อต้นละ10 บาท ปลูกประมาณ2 เดือนนี่แหละค่ะ นี่นะคะ มันก็เริ่มยุบแล้วค่ะ นี่ค่ะ น้ำผักก็จะหลายนะคะ นี่ค่ะ บ่ทันได้พอใจ <laughs> คั่นอีกจักหน่อยนะคะ บ่ทันได้ยุบนะคะ คั่นไปอีก คั่นต่ออีกจักหน่อยค่ะ รอบสุดท้ายนะคะ ใส่เกลือนะคะ นี่ค่ะ โรยไปเลยค่ะ คั่นต่ออีกค่ะ เอาคั่นน้ำเกลือนะคะ ขั้นตอนแรก ให้ผักมันยุบนะคะ นี่ค่ะ ยำไปเรื่อยๆนะคะ กินกับป่น กับลาบ กับแจ่ว กินกับหยังก็ได้ค่ะ กินกับหยังก็แซ่บ ยำอีกรอบค่ะ น้ำผักก็จะเริ่มออกมานะคะ ต้องใส่ความรุนแรงจักหน่อย <laughs> แต่ก็บ่ถึงกับแรงแฮงหลายนะคะ เพราะว่าบางคนก็มักแบบกินแบบจั่งซี้ค่ะ กินกรอบๆนะคะ เนี่ย บางคนก็มักจั่งซี้ แต่ว่าสำหรับจ๊ะโอ๋ก็มักกินจั่งซี้ค่ะ ก็คือบ่คั่นให้มันแตกนะคะ คั่นเหลือไว้นะคะ จ่งไว้ เพราะว่าจ๊ะโอ๋มักแบบนี้นะคะ ยำกรอบๆ นี่นะคะน้ำผักออกหลายแล้วนะคะ นี่ค่ะ คั่นไปเรื่อยๆ นี่ค่ะ ค่ะ ได้ที่แล้วค่ะ นี่ได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะไปล้างน้ำเกลือออกนะคะ นี่ค่ะ ล้างน้ำผักออกสองรอบนะคะ นี่ค่ะ
ค่ะ เป็นการบีบน้ำผักออกนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็ล้างนะคะ ล้างสักสองน้ำค่ะ ล้างน้ำเปล่าสองน้ำนะคะ ให้เกลือออกนะคะ ค่ะ เราล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ มันก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ทีนี้เราก็ปรุงรสนะคะ เพิ่มนัวนะคะ ก็คือ นี่ค่ะ ใส่เครื่องปรุงรสนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ แล้วแต่ความอยากนัวของไผนะคะ นี่ แล้วก็เกลือค่ะ ใส่เกลือเพิ่มอีก นี่ค่ะ ก็จะ อย่ามันเค็มนะคะ แล้วก็คั่นต่ออีกค่ะ คั่นให้มันเข้ากันนะคะ ให้มันเข้าเครื่องนะคะ เข้าเครื่องปรุง นี่ค่ะ ถ้าเราซิมได้นะคะ เราก็ซิมรสชาติ นัวพอดีค่ะ มาที่นี่ขาดไม่ได้นะคะ เอาแบบ น้ำข้าวม่าค่ะ นี่ค่ะ บ่แม่นน้ำกะทินะคะ อันนี้เป็นน้ำข้าวม่านะคะ เทลงไปเลยค่ะ ให้มันท่วม นี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ ตักใส่ผลิตภัณฑ์ไว้นะคะ ใส่กล่องซุปเปอร์แวร์ไว้ เอาน้ำใส่น้ำค่ะ นะคะ ให้มันท่วม แตะๆ นิดนึงนะคะ ให้น้ำท่วม นี่ค่ะ ประมาณนี้ ปิดฝาค่ะ นี่ค่ะ ได้กล่องหนึ่งนะคะ ใส่เพิ่มอีกค่ะ พอดีเลยนะคะ นี่ค่ะ แตะ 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 แตะให้น้ำมันท่วม เรียบร้อยนะคะ ปิดฝาค่ะ โอเค อันนี้เขาก็เก็บไว้ที่อุณหภูมิห้องนะคะ เนี่ยวางไว้เลยค่ะ คั่นเช้าได้กินแลงนะคะ ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ส้มผักฝีมือจ๊ะโอ๋ค่ะ ค่ะ จะเป็นการแปรรูปผลิตผลนะคะ จากเกษตรฝีมือจ๊ะโอ๋ปลูกนะคะ แล้วก็ฝีมือจ๊ะโอ๋แปรรูปแล้วก็เฮ็ดค่ะ โอเคนะคะ มื้อแลงก็ได้กินแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ